ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าใบน้ำมูมูเลยครับ วันนี้ก็วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกแปด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ ห้าโมงเย็นกับ ห้าสิบสอง นาทีนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของ ลีกคัพหรือคาราบาวคัพของอังกฤษนะครับ ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า สิบเก้า คู่นะครับ มียักษ์ล้มระเนระนาดเลยนะครับ แล้วก็ในค่ำคืนวันนี้ มีอยู่ สี่ คู่นะครับ ที่จะลงทำการแข่งขันนะครับ เดี๋ยวเราไป สรุปผลเมื่อคืนนี้กันแป๊บหนึ่งนะครับ เรดดิ้งนะครับ เอาชนะวิมเบิลดันไป สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สนะครับ ก็ทำศึก พรีเมียร์ลีกย่อยๆนะครับ ก็สามารถเขี่ยเวสต์แฮมตกรอบนะครับ วูฟเอาชนะไปได้ สาม ประตูต่อสองนะครับ ก็เวสต์แฮมน่าจะลำบากครับฤดูกาลนี้ฟอร์มย่ำแย่เหลือเกินนะครับ ชาลตันเป็นอีกทีมหนึ่งที่ต้องกระเด็นตกรอบนะครับ บุกไปแพ้ให้กับเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อสามนะครับ อีกคู่นะครับที่เป็นคู่แข่งในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ ปรากฏว่าบอร์นมัธเจ้าถิ่นนะครับ แพ้ให้กับเจ้าผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดไป ศูนย์ ประตูต่อสองนะครับ เบอร์ลี่นะครับเกือบตายนะครับ <laughs> แต่สุดท้ายแล้วก็เฉือนชนะแกะเขาเหล็กดับบี้เคาน์ตี้ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่า บอลต่อเนี่ยระเนระนาดจริงๆนะครับ เออ บอลต่อเนี่ยระเนระนาดจริงๆนะครับ อ่า ก็จะมี ชาวตันเนี่ยตายนะครับ บอร์นมัธนี่ก็ตายครับ เบอร์ลี่ก็ตายนะครับ ในขณะที่มิลวอลส์นะครับ เอาชนะโคเวนทรีไป สองหนึ่ง นะครับ โคเวนทรีบอลต่อก็ตายนะครับ นอริชซิตี้ครับ แพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์ ประตูต่อสามนะครับ เปสตันน็อตเอ็นครับ เป็นทีมต่ออีกทีมหนึ่งนะครับ ที่ พลิกล็อกแพ้ให้กับเล็กซ์แฮมไป สอง ประตูต่อสามครับ บอลต่อตายนะครับ ดอนคาสเตอร์โรเวอร์ครับ บุกไปเอาชนะแอคคลิงตันสแตนเล่ไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ บาร์นสลีย์นะครับ เอาชนะลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ดไป สองหนึ่ง นะครับ เบอร์มิงแฮมครับ ฟอร์มที่ว่าหรูๆครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังครับ ต้องกระเด็นตกรอบคาถิ่นเลยครับ แพ้ให้กับพอร์ตเวลไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งนะครับ บอมลี่นะครับ เสมอกับวีคอมวันเดอร์เลอร์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลการดวลจุดโทษครับ กลายเป็นวีคอมนะครับ แม่นกว่าเอาชนะไปได้ ห้า ประตูต่อสี่นะครับ อืม บอลต่อก็ยังตายนั่นน่ะเบอร์มิงแฮมตายใช่ไหมวีคอมตายนะครับ เบอร์ตันนะครับแพ้ให้กับลินคอนซิตี้ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับ คาร์ดิฟซิตี้ไล่ถล่มเชลเทนแนมทาวน์ไป สามศูนย์ ครับเป็นบอลต่อที่ เข้าแบบสบายครับนะสโต๊กครับ อยู่ในกลุ่มนำของลีกแชมเปี้ยนชิพครับ เล่นในบ้านครับก็แพ้ให้กับแบรดฟอร์ดซิตี้ไปถึงศูนย์ประตูต่อสามครับตกรอบแล้วก็เป็นบอลต่อที่ตายอีกแล้วนะครับ แมวดำซันเดอร์แลนด์ก็ตายครับเล่นในบ้านทำได้แค่เสมอกับ ฮัตเดอร์ฟิลด์ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ดวลจุดโทษซันเดอร์แลนด์ก็ตกรอบครับแพ้ไปด้วยห้าประตูต่อหกนะครับ โอ้ซันเดอร์แลนด์ก็ไปแล้วนะครับ สวอนซีซิตี้ครับก็เสมอกับพลีมัธอาไกไป หนึ่งหนึ่ง ครับบอลต่อตายอีกนะครับ แล้วก็สวอนซีแม่นกว่าครับเอาชนะไปได้ในการดวลจุดโทษห้าประตูต่อสามนะครับ วีแกนแอตแลนติกครับก็พลิกล็อกเอาชนะสต็อกปอร์ตเคาน์ตี้ไปอีกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์บอลต่อยังตายต่อเนื่องเลยครับโอ้โห ปิดท้ายด้วยลีดส์ยูไนเต็ดครับโอ้โหต่อสองลูกนะครับ บุกไปทำได้แค่เสมอกับเจ้านกฮูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับและที่สำคัญต้องกระเด็นตกรอบนะครับ เพราะว่า พ่ายจุดโทษไปถึงศูนย์ประตูต่อสามครับเป็นเชฟเวนเข้ารอบครับโอ้นี่เลยครับ เป็นของจริงครับบอลลองมาแบบรัวๆเดี๋ยวเราไปดูสิบเก้าคู่ครับดูบอลลองเข้าไปกี่คู่นะเดี๋ยวนับกัน มีคู่เคมบริดจ์นับหนึ่งนะครับบอลลองเข้านะครับ มีคู่เบรนฟอร์ดนับสองนะครับ บาร์นสลีย์นับสามนะครับบอลลองนะ มิลวอลนับสี่ครับ แล้วก็เล็กซ์แฮมนับห้านะครับ เล็กซ์แฮมนับห้านะ เมอร์มิงแฮมนับหกนะครับบอลลองนะบอลลองเข้านะที่นับอยู่เนี่ยบอมลี่นับเจ็ดนะครับ หายไปแล้วสโต๊กนับแปดนะครับ ซันเดอร์แลนด์นับเก้า สวอนซีนับสิบนะครับ วีแกนนับสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เชฟเวนนับสิบสองนะครับ บอลเตะสิบเก้าคู่นะครับปรากฏว่าบอลรองเข้าไปสิบสองคู่ครับโอ้โห นี่แหละครับนะ วันนี้ดูว่าบอลรองยังจะมาแรงไหมนะครับก็จะมีลงทำแข่งขันสี่คู่นะครับ เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกลงสนาม ทั้งสี่คู่นะครับ ในรอบตีหนึ่งสี่สิบห้าเนี่ยมีสามคู่นะครับเอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเจอกับแมนฟิลด์ ฟูแล่มเปิดบ้านเจอกับบริสตอลซิตี้ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับแล้วก็คู่ตีสองนะครับ กิมสบี้ทาวน์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอ้โห มีแต่คู่สำคัญสำคัญครับโดยคู่สุดท้ายนี่แหละครับสายตาทุกสายตาก็จับจ้องไปอีกแล้วครับถ้าวันนี้ฟ้าถล่มแผ่นดินทลายแมนยูต้องกระเด็นตกรอบเนี่ย มันอา <laughs> มันอาจจะลังอโมริมไว้ไม่อยู่แล้วนะถ้าวันนี้ยังยังโชว์แบบนั้นนะครับ นอกจากนัดนี้จะต้องคืนฟอร์มให้ ให้ได้แบบ ยอดเยี่ยมที่สุดอะไม่งั้นโดนกลด่าโดน เด้งเอาง่ายๆนะครับ เราไปเริ่มคู่แรกนะครับคู่แรกเนี่ย เป็น เดี๋ยวนะ คู่แรกเป็น ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับวันนี้จะเปิดบ้านใหม่ครับซึ่งนัดที่แล้วก็บอกแล้วครับ ก็ เล่นในบ้านใหม่นะครับเอาชนะไบรตันใช่ไหมเออนัดที่แล้วเอาชนะไบรตันนะ ฉลองบ้านใหม่นะครับฉลองบ้านใหม่ เอาชนะไปได้สองประตูต่อศูนย์วันนี้ได้เปิดบ้านใหม่อีกแล้วครับเป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับทำศึกฟุตบอลถ้วยลีกคัพจะรับการมาเยือนของแมนฟิลด์ทาวน์นะครับ แล้วก็โอ้โหราคานี่ แพงมากครับเนื่องจากว่ามันเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกอะเนาะ แล้วก็ ไอ้เจ้าแมนฟิลด์ทาวน์เนี่ยมันอยู่ใน ดิวิชั่นหนึ่งนะครับอยู่ในดิวิชั่นหนึ่ง ราคาเนี่ย ตอนเปิดเนี่ยเอเวอร์ตันเปิดมาสูงถึงสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับน้ำล้น น้ำแดงพอดี สองจุดศูนย์สอง นะครับ แต่มาณปัจจุบันเนี่ยราคาลงมาเหลือลูกครึ่งควบสองบวกสิบลูกครึ่งควบสองขาวเองนะครับ เปอร์เซ็นต์นักลงทุนเอเวอร์ตันเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะครับแมนฟิลด์สิบเก้านะครับ ผลงานของเอเวอร์ตันครับลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้วสองเกมนะครับนัดแรกบุกไปแพ้ให้กับยุงทองลีดส์ยูไนเต็ด ศูนย์หนึ่ง ครับแล้วก็นัดที่สองเนี่ยกลับมาเปิดสนามใหม่เนี่ยเอาชนะไบรตันไป สองศูนย์ นะครับ ในขณะที่แมนฟิลด์ครับไม่ธรรมดานะต้องบอกก่อนนะครับ อยู่ในลีกวันนะครับออกสตาร์ทสองเกมแรกเหมือนจะไม่ดีครับเพราะว่า แพ้รวดทั้งสองเกมนะครับ กลับมาพลิกฟื้นได้ในลีกคัพครับนะสามารถบุกไปเอาชนะเชสเตอร์ฟิลด์ สองศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นในลีกก็ชนะมาอีกสามเกมติดนะครับบุกไปชนะเอ็กเซเตอร์ สองหนึ่ง เล่นในบ้านเอาชนะแบ็กพูล สองศูนย์ แล้วก็เล่นในบ้านเอาชนะเลตันโอเลียน สี่หนึ่ง นะครับ เท่ากับแมนฟิลด์ ชนะสี่เกมติดแล้วนะครับเออต้องถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดาเหมือนกัน ทีนี้ เอ่อผมมองอย่างนี้นะครับสถิติเนี่ยไม่เคยเจอกันนะคู่นี้ แต่ว่ามันเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับอืมแล้วก็ เอเวอร์ตันยังคงต้องการฉลองชัยในบ้านใหม่เป็นนัดที่สองติดต่อกันนะครับ ราคาอาจจะดูแพงนะครับราคาอาจจะดูแพงแต่มองว่ายามนี้เนี่ย แรงฮึกเหิมนะในมุมมองผมเนี่ย แรงฮึกเหิมของของทอฟฟี่แมนเนี่ยมันน่าจะเยอะแล้วนะครับมันมันมั่นใจแล้วอะทีมอย่างไบรตันมาเยือนก็ยังไม่รอดนะครับ วันนี้เชื่อได้ว่าเอเวอร์ตันน่าจะวาดลวดลายเต็มที่ต่อหน้าแฟนบอลนะครับแล้วก็ การเข้ารอบไม่น่าจะใช่เรื่องที่ที่ยากเกินความสามารถนะครับแต่ทีนี้ว่าสกอร์จะออกมาสวยงามไหมนะครับ ก็ยังมองว่าเอเวอร์ตันมีโอกาสทำได้นะครับเอเวอร์ตันมีโอกาสทำได้คู่นี้ ถ้าถามผมผมยังเลือกไปเอเวอร์ตันนะที่ราคาลูกครึ่งควบสอง เจ็ดเก้านะครับ ยังเลือกไปที่เอเวอร์ตันราคาลูกครึ่งควบสอง เจ็ดเก้านะครับ เอเวอร์ตันนะครับ นี่ เปอร์เซ็นต์เอเวอร์ตันเนี่ยแปดสิบเอ็ดนะครับแมนฟิลด์สิบเก้าหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นบอลกระแสนะครับแต่ว่า ผมก็ยังมองว่าเอเวอร์ตันมันเต็มที่แน่ครับวันนี้ต้องพยายาม คือฟอร์มมันกำลังมาแล้วก็อยู่ในบ้านใหม่ของพวกเขาด้วยนะครับ คู่ที่สองครับคู่ที่สองตีหนึ่งสี่สิบห้าเช่นกันนะครับ ยายแลมครับฟูลแลมจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบิตตันซิตี้นะครับ ราคาของฟูลแลมเนี่ยขยับไหลขึ้นนะครับ จากตอนแรกเปิดมา ลูกน้ำแดงที่ สองจุดศูนย์ห้า ได้เต็มนะครับ ตอนนี้ ขยับไปเป็นลูกควบแล้วนะครับลูกควบลบสิบก็ได้หรือลูกควบลบห้ากดน้ำนิดนึงนะครับ ราคาต้องบอกว่า สวยสดงดงามอีกแล้วนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของทางฝั่งฟูลแลมเนี่ยตอนนี้ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับบิตตันเนี่ยสามสิบเก้านะครับ ถ้าเราไปดูผลงานของฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมเนี่ย ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกไปแล้ว สอง เกมครับ ก็เสมอทั้ง สอง เกมครับ นัดแรกบุกไปเสมอไบรตัน หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ก่อนที่นัดล่าสุดนะครับ จะเป็นฝ่ายไล่ตีเสมอปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ฟอร์มฟูลแลมผมก็มองว่ามัน มันไม่ได้เด่นมากนะครับ มันไม่ได้เด่นมาก เอ่อ แล้วก็ ผู้มาเยือนวันนี้เป็นทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพครับ เป็นบริสตอลซิตี้นะครับ บริสตอลเนี่ยลงเล่นใน ใน ในแชมเปี้ยนชิพไป สาม เกมครับ ปรากฏว่าชนะ หนึ่ง แล้วก็เสมอ สอง นะครับ บุกไปเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้ สี่หนึ่ง เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะครับ กลับมาเล่นในบ้านเสมอชาลตัน ศูนย์ศูนย์ แล้วก็บุกไปเสมอดับบี้เคาน์ตี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ รอบที่แล้วบริสตอลซิตี้เขี่ยมิลตันคินดอนไปตกรอบไปนะครับ สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ฟอร์มใช้ได้นะ เออ ฟอร์มใช้ได้นะ แต่ว่า อย่าลืมว่าวันนี้ยายแลมเล่นในบ้านนะครับ แล้วก็ ในฤดูกาลนี้ยังไม่ชนะใคร เพราะงั้นวันนี้เชื่อว่าความมุ่งมั่นมาแน่ครับ มาแน่ แล้วดูจากการเล่นกับแมนยูเนี่ย ก็ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ดีระดับหนึ่ง ทีนี้ ถ้าไปดูสถิติการเจอกันนะครับ เหย้าเยือนเนี่ย ปรากฏว่า ฟูลแลมเตะกับบริสตอลมาทั้งหมด สิบ เกมนะครับ เอาชนะไปได้ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ นะครับ โอ้โห โอ้โห สถิตินี่ต้องบอกเลยว่าฟูลแลมดู โอ้โห แล้วดูครับ ถ้านับเฉพาะในบ้านของฟูลแลมนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของบริสตอลเนี่ย ห้า หก เกมนะครับ ปรากฏว่า แพ้รวด ห้า เกมนะครับ เพิ่งจะมาเอาชนะได้ในเกมล่าสุดนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสอง ฟูลแลมถล่มบริสตอลซิตี้ไป หกสอง สถิติเนี่ยต้องบอกว่า เป็นรองชัดเจนนะครับ เป็นรองชัดเจนแต่ว่า ราคาวันนี้เขาก็ยังคงให้ฟูลแลมมันต่อมากอะ่ะ แล้วผมก็ยังเชื่อว่านะครับ ด้วยความกระหายในชัยชนะนะครับ แล้วก็ได้เล่นในบ้านนะครับ เชื่อว่าวันนี้ฟูลแลมยังจะ ยังจะเบียดได้ อย่างน้อยๆต้องเบียดได้นะครับ ก็ก็ต้องกัดฟันต่อฟูลแลมไปที่ราคาลูกควบลบสิบเก้าสองนะ เออผมว่าเพราะมันยังไม่ชนะใครมันต้องเน้นเต็มที่แหละผมว่านะฟูลแลมเนี่ยนะครับฟูลแลมกับเอเวอร์ตันเนี่ย น่าจะเป็นสองทีมที่ที่วันนี้น่าจะ เอ่อเรียกว่าขึงไหมเดี๋ยวดูกันนะครับ คู่ที่สามเนี่ยเป็นออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ ก็ราคาของไบรตันค่อนข้างกระโดดนะครับเปิดลูกลบสิบตอนนี้ไปเป็นลูกครึ่งแล้ว แล้วแถมลูกครึ่งจ่ายน้ำเพียง แปดสอง นะครับนั่นก็คือเอ่อลูกครึ่งบวกสิบมีลูกครึ่งควบสอง ลบห้าโผล่มาแล้วครับไบรตันนะครับ เปอร์เซ็นต์ของไบรตันตอนนี้หกสิบสามของออกฟอร์ดสามสิบเจ็ดนะครับ โหวันนี้บอลต่อเนี่ย คือมันมันเป็นบอลที่ค่อนข้างบังคับอะนะ ถามผมอะไม่น่าลองสักคู่เลยนะ <laughs> บอลวันเนี้ย ผลงานของออกฟอร์ดนะครับ เล่นในแชมเปี้ยนชิพมาสามเกมแพ้รวดทั้งสามเกมนะครับ แล้วก็ ยิงไม่ได้ด้วยนะ นัดเปิดฤดูเนี่ยเล่นในบ้านแพ้กับพอร์ตสมัธศูนย์ประตูต่อหนึ่ง บุกไปแพ้ให้กับฮันซิตี้สองประตูต่อสามนะครับ แล้วก็บุกไปแพ้ให้กับเบอร์มิงแฮม ศูนย์หนึ่ง นะครับ พวกเขาเนี่ยเอาชนะได้เพียงนัดเดียวในฟุตบอลลีกคัพรอบที่แล้วครับ ก็เอาชนะโคเชสเตอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โอ้ ฟอร์มย่ำแย่มากนะครับ ต้องบอกว่าฟอร์มย่ำแย่มาก ในขณะที่ไบรตันนะครับ ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยปรากฏว่า ก็ไม่ดีครับ นัดแรกเนี่ย เล่นในบ้านครับ ทำได้แค่เสมอกับฟูแล่ม หนึ่งหนึ่ง แล้วก็นัดที่แล้วเนี่ย บุกไปแพ้ให้กับเจ้าบ้านใหม่นะครับ อย่างเอเวอร์ตันไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับ เพราะงั้น ถ้าถามผมไบรตันมันก็ต้องเน้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยมันไหลกระฉูดแตกเลยนะ เออ มันไหลกระฉูดแตกเลย คู่นี้ ก็ยังชอบไบรตันครับวันนี้ โอ้โห วันนี้ วัดใจกันเลยครับว่าบอลต่อหรือบอลรองจะมานะครับ เพราะว่า ผมน่าจะอยู่ต่อทั้งสี่คู่อะนะครับ เออ นะ คู่สุดท้ายนะครับ คู่สุดท้ายเนี่ย กิมสบี้ทาวน์ครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลาตีสองนะครับ ราคาของแมนยูเนี่ยสูงทะลุฟ้าเลยนะครับ เอ่อ เปิดมาที่ สอง ลูกควบ ลบห้า น้ำแดงที่ สองจุดศูนย์ห้า นะครับ ตอนนี้พุ่งไปถึง สอง ลูกครึ่ง น้ำแดงที่ สองจุดศูนย์สอง นะครับ ไม่มีอะไรที่แมนยูจะต้อง เรียกว่า เน้นเกมนี้ อีกแล้วนะครับ คือถ้าวันนี้ ชนะชนะแบบไม่น่าประทับใจก็ก็โดนแน่เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าจะขอแค่ชนะ เพราะว่า กิมสบี้มันมันค่อนข้างต่ำกว่าเยอะนะครับ ในขณะที่แมนยูเนี่ย เอ่ออย่าว่าแต่ชนะไม่สวยเลย ถ้าหลุดถึงแพ้เนี่ยเผลอๆอโมริมเด้งนัดนี้เลยก็ได้นะ <laughs> ใครจะไปรู้นะครับ เพราะมันมันเหลือจะทนแล้วนะครับ ในในเสียงมัน ค่อนข้างดังแล้วนะครับ ค่อนข้างดังแล้ว เอ่อไปดูนิดนึงนะครับ กิมสบี้ทาวน์นะครับ อยู่ในดิวิชั่นสองเลยนะครับ อยู่ในดิวิชั่นสองเลย ลงเล่นในลีกไปแล้ว ห้า เกมนะครับ ลงเล่นในลีกไปแล้ว ห้า เกม ชนะได้ถึง สาม นะครับ แล้วก็เสมอ สอง เอ่อ รอบที่แล้วนะครับ สามารถเขี่ยชูบิลี่ตกรอบไปด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ โอ้โห ฟอร์มกิมสบี้ก็หรูด้วยนะครับ เออ แล้ววันนี้ได้เป็นเจ้าบ้าน แล้วก็ ต้องแพ้ขาดขาดถึง สาม ลูกนะครับ ก็หลายท่านก็อาจจะมองว่าต้องมีแฟนเฉพาะกิจไปลองกิมสบี้ใช่ไหม เอ่อ ในขณะที่แมนยูเนี่ยครับ ลงเล่นในลีกไปสองเกมครับ นัดแรกก็แพ้กับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็นัดที่แล้วนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยบุกไปทำได้แค่เสมอกับฟูแล่ม หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ คู่นี้ไม่เคยเจอกันนะครับ ไม่เคยเจอกัน คือต่างฝ่ายต่างก็มีความกดดันนะครับ กิมสบี้เนี่ยได้เจอทีมใหญ่นะครับ แต่ว่าพวกเขาด้วยฟอร์มที่กำลังโดดเด่น แล้วก็ได้เล่นในบ้านวันนี้ยังไงก็วิ่งสู้ฟัดวิ่งสู้ตายแน่นะครับ ในขณะที่แมนยู เอ่อ ชื่อชั้นเหนือกว่าจริงนะครับ แต่ว่าระบบการเล่นยังไม่โอเคนะ วันนี้พกแรงกดดันเต็มที่นะครับ <laughs> ต้องบอกเลยครับ พกแรงกดดันเต็มที่ ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่า อาโมริมจะลบคำสบประมาทของของบรรดาสื่อบรรดา <coughs> โค้ชด้วยกันหรือบรรดาแฟนบอลได้หรือเปล่านะครับ มันจะดูที่กึ่นแล้วแหละวันนี้นะครับ ถ้าเจอทีมที่อ่อนกว่าทีมที่ค่อนข้างเป็นรองกว่าเยอะๆเนี่ย ดูว่าอาโมริมยังจะป๊อตแดกอีกหรือเปล่า <laughs> หรือจะใส่เต็มวัดไปเลยนะครับ เพื่อเรียกขวัญและกำลังใจของ ของทีมของนักเตะกลับมาให้ได้นะครับ เชื่อว่าแมนยูน่าจะไล่อัดนะไม่น่าจะมาต๊อกแต๊กป๊อกแป๊กอะไรละนะครับ แล้วก็ราคามันตั้งมาโอเวอร์ขนาดนี้ด้วยนะครับ เออ ราคามันตั้งมาโอเวอร์ขนาดนี้ด้วย อ่ะ ผมไปแมนยูนะ ผมไปแมนยูที่สองลูกควบได้แปดนะครับ อ่ะดู ถ้ามันจะบุกมาชนะทีมระดับนี้ด้วยสกอร์แบบ หนึ่งศูนย์ อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันน่าเกลียดอ่ะ เออ มันน่าเกลียดอ่ะ อ่ะ ยังให้ใจไปที่แมนยูนะครับ หวังว่าจะทำผลงานได้ดีนะครับ อ่ะ นี่คือ สี่ คู่ในค่ำคืนวันนี้นะครับ เห็นเหมือนเห็นต่างประการใดก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าในทัศนะของผมเนี่ยวันนี้ไปบอลต่อไปทีมจากพรีเมียร์ลีกทั้ง สี่ ทีมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตัน ฟูแล่ม ไบรตัน แล้วก็แมนยูนะครับ อ่ะ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับ ยังไงก็ฝากรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกดคอมเมนต์มาคุยกันได้ที่หน้าช่องนะครับ ส่วนท่านไหนอยากจะสนับสนุนกัน อยากจะช่วยเหลือกัน หรืออยากจะสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะรายเดือนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครมาคุยกันได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดนมูนะครับ ที ดี อี ที นะครับ เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ